สิงเจาหลิน รีแอ็คชั่นแฟนๆ The Eternal Love 3 หลังวอนให้มีฉากจูบน้อยกว่านี้ได้หรือไม่ The Eternal Love หรือท่านอ๋องเมื่อไหร่ท่านจะหย่ากับข้า ซีรีส์ย้อนยุคที่ผ่านมาถึงภาค 3 แล้วสำหรับภาคที่ 2 ซึ่งผ่านไปได้ย้อนกลับมายุคปัจจุบัน แต่พอมาภาค 3 นี้ได้ย้อนเวลากลับไปอดีตอีกครั้งในภาคนี้เรื่องเริ่มต้นในสมัยที่ผู้หญิงเป็นใหญ่ ผู้หญิงสามารถมีสามีได้มากกว่า1คน โดยเหลียงเจี๋ยนางเอกของเรื่อง จึงมีสามีได้ถึง2คน คือสิงเจาหลินและอลันฟาง ด้วยบทของทานเอ๋อของเหลียงเจี๋ยในเรื่องนี้มีความทรงจำจากอดีตที่ต้องการให้โม่เหลียนเฉิงสามีของเธอฟื้นจากความทรงจำจากอดีต แต่ซีรีส์เรื่องนี้ได้มีการตามติดและนับจำนวนการจูบกันของสิงเจาหลินและเหลียงเจี๋ยแล้วพบว่ามีมากกว่าถึง 80 ครั้งทีเดียวสำหรับ 3 ภาคที่ผ่านมาจนแฟนๆซีรีส์ต้องอ้อนวอนขอให้มีฉากจูบน้อยลงกว่านี้ได้ไหม โดยครั้งใดเมื่อสิงเจาหลินเกิดนึกขึ้นได้ว่าเหลียงเจี๋ยในบทของถ่านเอ๋อคือยอดรักของเขาก็จะคว้าเธอมาจูบทุกครั้งไป แต่แล้วความทรงจำของเขาก็จะหายไปหลังจากที่แฟนๆขอให้มีฉากจูบน้อยลง สิงเจาหลินหรือพ่อพระเอกสุดหล่อของเรา ก็ออกมาโพสต์แชร์โมเมนต์สุดน่ารักของตัวเขา โดยเอามือข้างหนึ่งไปปิดปากตัวเอง ส่วนอีกมือข้างหนึ่งก็ไปปิดปากของโม่เหลียนเฉิงตัวเอกในเรื่อง ในภาพที่ชูขึ้นมาพร้อมกับแคปชั่นข้อความที่ว่านี่ดีนะ ที่ผมปิดปากตัวเองได้เร็ว โม่เหลียนเฉิงเขาก็ปิดได้เร็วเช่นกันด้วยความน่ารักของสิงเจาหลินทำให้แฟนๆมากมายแห่เข้ามาคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่ เรียกได้ว่างานเนี้ยเฉิงเฉิงของเราน่ารักมากมายจริงๆเลยละจ้าสำหรับแฟนๆที่ชื่นชอบผลงานของทั้งคู่ ภาคนี้จะมีทั้งความฟินและความฮาผสมผสานกันนะคะ ซึ่งสำหรับคอซีรีส์ในบ้านเราก็สามารถหาซับไทยดูกันได้แล้วทาง VTV ทุกวันจันทร์ถึงวันพุธวันละ 2 ตอน หากเป็นสมาชิก VIP แล้วก็สามารถดูล่วงหน้าไปก่อนได้ถึง 6 ตอนเลยทีเดียวจ้า ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ